หรือว่าเพิ่นเอาหลายก็เลยตัดถูกๆแล้วคือ
ปลาร้าตำมีบ่จ้า
มีจ้า เดี๋ยวทางนี้จ้า
เอาเอาโลหนึ่งจ้ะ
ครับ
ปลาร้าหอมๆจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังคือปลาคับของบ่
ครับผมครับอันนี้คือแกงครับ
อันอันทางนี้เด้อค่ะ เปิดเห็นให้เบิ่งเลยค่ะ
ปลาร้าปลาตัวครับผมอันนี้
อันนี้เป็นตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้โลโลเท่าไหร่จ๊ะ
โลเจ็ดสิบครับอันนี้นะปิ้งไปทอด
อ๋อ อันนี้โลเจ็ดสิบอันนี้โลเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเหมือนกันครับ
ห้าสิบเหมือนกัน เอาอันนี้โลหนึ่งจ้ะ
ครับผมรวมก็ห้าสิบเหมือนกัน
ราคาตามขนาด หน่วยใหญ่สี่สิบครับ หน่วยน้อยสามสิบ
หอมๆจ้ะพี่น้อง เอาไปใส่ตำบักหุ่งจ้ะ สวัสดีจ้ะคุณยายแม่นหยังคะอันนี้
เครียดแห้งครับ
เขียดแห้งบ่ค่ะ ถุงเท่าไหร่จ๊ะ ถุงละห้าสิบ เขียดหยังเนาะคุณยายอันนี้
เครียดโม่เครียดหน้าเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ หมักอื้อหมากเท่าไหร่จ๊ะคุณยาย
มากได้เนาะจ้าซุมนี่สี่สิบอันอันนี้ยกสามสิบ
อ๋อจ้ะ แม่นหยังเนาะอันนี้
บากกระบอกค่ะ
หมากกระบกบ่ค่ะ ถุงเท่าไหร่คะนะ
ซาบาทค่ะ
เก้าบาท อันนี้มะกอกบ่จ๊ะ
จ้า
อันนี้แม่นอีหยัง
ทั่วแปบเลยบ่
ถั่วแปบที่ที่เขาซุปใส่เห็ดเห็นบ่จ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เห็ดบดเนาะค่ะเนาะแช่น้ำไว้ไหมคะ
จ้า จ้า
แล้วก็หั่นหั่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ต้มซุปเลยเนาะ
จ้า
อันนี้มันหยังคะหอยบ่คะ
หอยขัว
หอยขัว
จ้า
ขัวเองเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันสกลเขาก็เอิ้นหอยขัว แต่ว่าศรีสะเกษเขาเอิ้นหยังก็
เขาเอิ้นอันนี้หอยโศก
หอยโศก เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มันตึงเด้น่ะหอยขัวเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้า อันพริกหยวกขายจังไดเนาะจ้า
จานละสิบบาทครับ
เอาจานหนึ่งจ้ะ จานแรกเด้อจ้ะเด้อ
จานแรกทางพี่หรือจานแรกทางพุ่น
<laughs> ทานจานแรกทางนี้จ้ะ
บ่
สวัสดีปีใหม่เด้อจ้ะเด้
ครับ
อ
อยู่ดีมีแห้งเนาะบ้านนี้
เช่นกันจ้า
ร่ำรวย
สาธุค่ะ อัน พริกหยวกจ้ะพี่น้องพริกหยวกงามๆจ้ะพุ่นน่ะ
พริกหยวกปลูกเองครับ
ปลูกเองบ่จ้ะโอ
ปลูกเองครั้บ
อันนี้เขาเอิ้นมะเขือเทศหยังฮึ
เกลือเครือราชินี
ตัวนี้
อ๋อ
ครับ
ราชินีค่ะ
ราชินีอ๋อ
กินแล้วบำรุงร่างกายครับ
อ๋อจ้ะ
ตั้งให้มันเป็นแบบนี้ บื้อนี่
ป้าดดอกมะอื้อคืองามแท้คะคุณพี่
งามค่ะสวยงามค่ะ
ขายจังไดน้อจ้า
กำละสิบบาทค่ะ
กำละสิบบาทบ่
จ้ะเลือกเอาเลยค่ะ
เมื่อกี้เท่าใดก็สามกำเท่าใดก็
สามกำยี่สิบลดให้มันค่ำแล้วจ้า
อ๋อสามกำยี่สิบบ่จ้ะ
อันนี้ก็กองละสิบบาทจ้า
กองละสิบอืม
เอาจะกองคะจ้ะ
กำละสิบ
เอาหลายบ่
ในนี้มันมีจะกองครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสี่สิบบาท
พี่น้องยอดบักบวบงามงามค่ะอันนั้นก็ ผักขี้ส้มขี้ขมเนาะค่ะเนาะนะ
จ้ะเอากี่สมกี่สมเอาลดให้เอาไหมคะสี่สิบบาท
งามเนาะค่ะเนาะ
งามด้วยจ้ะพักในสวนจ้ะ
อ๋อ
เอาเอาหมดไหมคะ
แมงหยังก็ค่ะ
ปะไม่แค่ขาโกย
แมงแข้งขาโกย
ไม่แค่ขาโป้
โอ้ขาโป้มันอยู่ในต้นหยังฮะ
มันอยู่ในป่าอ้อย มันอยู่ในกก
บ่
กกมั่งกกหยังนี่แล้วมันก็อยู่หมดกอไผ่มันก็อยู่
อืม ค่ะ อ๋อ แมงแคงขาปูจ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดหยังกินฮึ
ป่นจ้ะ
อ๋อ ป่นบ่ค่ะ กองเท่าใดคะอันนี้
ผักไหมกองละห้าสิบค่ะพี่
บ่ บ่ยังบ่เคยกินจักเทื่อเคยกินแต่แมงแคงที่อยู่ในต้นค้ออะนะ
เหมือนกันค่ะมันมันก็แต่ว่ารสชาติมันก็สิบ่ซ้ำตัวนั้นดอืกแต่ว่ามันก็แบบว่าคล้ายๆว่าไปป่นแล้วมันก็หอมอะนะ
อ๋อบ่ อ ม ค่ะ แมงหยังก็ค่ะ
ปะไม่แค่ขาโกย
แมงแคงขาโกย
ไม่แค่ขาโป้
โอ้ขาโป้ มันอยู่ในต้นหยังฮึ
มันอยู่ในป่าอ้อย มันอยู่ในกกกกมั่งกกหยังนี่แล้วมันก็อยู่หมดกอไผ่มันก็อยู่
บ่ อืม ค่ะ อ๋อ แมงแคงขาปูจ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดหยังกินฮึ
ป่นจ้ะ
อ๋อ ป่นบ่ค่ะ กองเท่าใดคะอันนี้
ผักไหมกองละห้าสิบค่ะพี่
บ่ บ่ยังบ่เคยกินจักเทื่อเคยกินแต่แมงแคงที่อยู่ในต้นค้ออะนะ
เหมือนกันค่ะมันมันก็แต่ว่ารสชาติมันก็สิบ่ซ้ำตัวนั้นดอกแต่ว่ามันก็แบบว่าคล้ายๆว่าไปป่นแล้วมันก็หอมอะนะ
อ๋อบ่ อื ม ค่ะ
เก้าบาท
แม่นหยังน้ออันนี้
บากกะบกค่ะ
หมากกะบกบ่ค่ะถุงเท่าใดคะนะ
เก้าบาทค่ะ
เก้าบาท อันนี้มะกอกบ่จ๊ะ
จ้า
อันนี้แม่นอิหยังฮึ
ทั่วแปดเลยบ่
ถั่วแปบที่ที่เขาซุบใส่เห็ดหั่นบ่จ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เห็ดบดเนาะค่ะเนาะแช่น้ำไว้แม่นค่ะ
จ้า จ้า
แล้วก็หั่นหั่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ต้มซุปเลยเนาะ
จ้า
อันนี้แม่นหยังคะหอยบ่คะ
หอยขัว
หอยขัว
จ้า
ขัวเองเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันสกลเขาก็เอิ้นหอยขัว แต่ว่าศรีสะเกษเขาเอิ้นหยังก็
เขาเอิ้นอันนี้หอยโศก
หอยโศก เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
มันตึงเด้น่ะหอยขัวเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้า อันพริกหยวกขายจั่งใดน้อจ้า
จานละสิบบาทครับ
เอาจานหนึ่งจ้ะ จานแรกเด้อจ้ะเด้อ
จานแรกทางพี่หรือจานแรกทางพุ่น
<laughs> ทานจานแรกทางนี้จ้ะ
ว่า
สวัสดีปีใหม่เด้อจ้ะเด้
ครับ
อ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
เช่นกันจ้า
ร่ำรวย
สาธุค่ะ อันพริกหยวกจ้ะพี่น้องพริกหยวกงามๆจ้ะพุ่นน่ะ
พริกหยวกปลูกเองครับ
ปลูกเองบ่จ้ะโอ
ปลูกเองครั้บ
อันนี้เขาเอิ้นมะเขือเทศหยังฮึ
เกลือเกลือราชินีครับ
ตัวนี้ราชินีค่ะ
อ๋อราชินีอ๋อ
กินแล้วบำรุงร่างกายครับ
อ๋อจ้ะ สวัสดีจ้ะคุณยายแม่นหยังคะอันนี้
เครียดแฮงครับ
เขียดแห้งบ่ค่ะถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สิบค่ะ
ถุงละห้าสิบ เขียดหยังน้อคุณยายอันนี้
เครียดโม้เครียดหน้าเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ หมากอื้อหมากเท่าไหร่จ๊ะคุณยาย
มากได้เนาะจ้าชุมนี่สี่สิบอันอันนี้สามสิบจ้ะ
อ๋อจ้ะ
บื้อนี่
ป๊าดดอกมะอื้อคืองามแท้คะคุณพี่
งามค่ะสวยงามค่ะ
ขายจั่งใดน้อจ้า
กำละสิบบาทค่ะ
กำละสิบบาทบ่
จ้ะเลือกเอาเลย
มากินเท่าใดก็สามกำเท่าใดก็
สามกำยี่สิบลดให้มันค่ำแล้วจ้า
อ๋อสามกำยี่สิบบ่จ้ะ
อันนี้ก็กองละสิบบาทจ้า
กองละสิบอืม
เอาจะกองคะจ้ะ
กำละสิบ
เอาหลายบ่
ในนี้มันมีจะกองครับ
พี่น้องยอดบักบวบงามงามค่ะอันนั้นก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสี่สิบบาท
ผักขี้ส้มขี้ขมเนาะค่ะเนาะนะ
จ้ะเอากี่สดกี่สดเอาลดให้เอาไหมคะสี่สิบบาท
งามเนาะค่ะเนาะ
งามเลยจ้ะพักในสวนจ้ะ
อ๋อ
เอาเอาหมดไหมคะ